รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
โอ้โห นี่เดินดูนะฮะ คนยังรอคิวเพียบเลย นี่อิ่มแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้มานครศรีธรรมราชนะครับ ที่เนี่ยมาตามภาพข่าวโซเชียลเน็ตเวิร์กกำลังดังเลยครับ ร้านลุงช้างกับป้ารมย์ อาหารตามสั่ง 10 บาท
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับจ้าจ้า
โอ้สวัสดีนะฮะขออนุญาตบุกครัวสดๆเลย นี่ลุงช้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างหลังป้าลมใช่ไหมครับสวัสดีครับป้า
ใช่ครับใช่ครับ
ขายมากี่ปีแล้ว
13 ปีปีนี้นะฮะ
ที่นี่10 บาทลุงอยู่ได้เหรอฮะ
ผมว่าผมอยู่มา13 ปีผมยังอยู่ได้
อ๋อแล้วทำไมถึงขาย10 บาทไม่ขาย15 20เพราะอะไร
เกรงใจคนกินเขา
ฮะ
มันพอแล้วลูกเรียนจบแล้วที่ก็ไม่เช่าแล้วเหลือเท่าไหร่เล็กๆน้อยๆพอได้กินสองคนผัวเมีย
แล้วเมื่อก่อนก่อนจะมาขายอาหารตามสั่ง 10 บาทลุงทำอะไรมาก่อนครับ
ฮะ เล่นดนตรีครับ
เล่นดนตรี
เล่นเบส
ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
กีตาร์เบส
กีตาร์เบสด้วย
ครับ
แล้วก็มาเป็นพ่อครัวตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตกงานดนตรีครับ
ตกงานจากดนตรี
ไปตกกรุงเทพนั่นแหละแฟนไปรับจากกรุงเทพไม่มีค่ารถกลับ
ไม่มีค่ารถกลับ
เขาไปรับจากกรุงเทพมามานคร
แล้วก็มาเริ่มขายอาหารตามสั่งตรงนี้
จ้า
แล้วเริ่มต้นก็10 บาทเงี้ยเหรอ
ก็10 บาทมาตลอดครับ
10 บาทตลอด
ไม่มี ปีใหม่นี้ที่ผ่านมาก็เมนูเดิมๆที่ว่าขาย10 บาทก็10 บาทเหมือนเดิมนั่นแหละนอกจากจะมีทะเลข้าวไปเจียปนมีไข่ดาวข้าวไปเจียปนจะมี20
อ๋ออันนั้นเรื่องปกติแล้วน้ำอ่ะน้ำดื่มฟรีอีกไม่พอนะคุณผู้ชม
25 กันมา 15 บาท น้ำดื่มฟรีครับนอกจาก
Wi-Fi ฟรีอีก
แต่ผมใช้คนเดียวผมก็เสียแค่นั้นนะเขามาใช้กันทุกคนผมก็เสียแค่นั้นนะ
ขายแล้วมีความสุขใช่ไหม10 บาท
มีความสุขผมชอบตอนนี้
แต่ผมถามจริงอะ
ฮะ
ตกเย็นขายเรียบร้อยแล้วมานั่งคำนวณนับเงินกำไรบ้างไหม
นี่
มีเหรอวันเท่าไหร่
นิดหน่อย แต่พอใจ
พอใจเมนูเนี่ยกะเพราหมูกระเทียมอะไรมีหมด
มีครับ
ผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยนะฮะจานด่วนมีหมดเลย10 บาท
ใช่ฮะ ผัดพริกผัดกะเพราผัดเครื่องแกงได้ข้าวผัดรวมสุกี้ราดหน้า25 บาทแพงที่สุดที่นี่
30 ไม่มี
ไม่มี 30ไม่ขายครับไม่มีจานใส่
ผม คุณผู้ชมวันนี้ที่มาเนี่ยนะฮะมาถามลุงเนี่ยก็คือหลักการที่จะทำร้านแบบนี้แล้วช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรฮะถึงขายได้ถูกขนาดนี้
จ้า ผมว่าจิตใจมากกว่าครับถ้าว่าเราไม่มีที่ใจมันก็ไม่ทำหรอกกำไรน้อยเขาจะทำให้เหนื่อยทำไมความรู้สึกนะผมใจชอบอย่างนี้รักอย่างนี้เลยทำได้ขนาดนี้
ได้ก็
และผมก็ดีใจด้วยนะมาถึงจุดนี้
มีใครมากินจานละ10 บาทแล้วจ่าย20ให้100 นึงเลยมีไหม
ไม่เคยมีฮะกิน150 165 บาทให้ผม250ผมบอกผมไม่เอาครับผมไม่เอาก็โกรธนะผมเลยเอา เขาก็ถามแล้วเนี่ยถามว่าอยู่ได้ไหมผมอยู่ได้
อะไรเงี้ย
เขาบอกกำไรเยอะไหมผมต้องขายเยอะกำไรเป็นเยอะเท่าตัวแบบจานละผมได้จานละ3 บาทอย่างนี้นะ10 จานบอกได้30 20 จานบอกได้60ผมได้งั้น
อ๋อ วันนึงลุงขายกี่จาน
วันหนึ่งผมไม่เกิน300 200 กว่าจาน
200 กว่าจานโทษนะคุณผู้ชมกำไรจานละ3 บาทวันหนึ่งลุงได้600 600 ค่าน้ำอ่ะค่าแก๊ส
ใช่ ไม่นั้นนอกอะ
อ๋อไม่สน
ไม่นอกจากจ่ายรายวันเลยพวกนี้มันอยู่นอกอีกทีก่อนเหลือเท่าไหร่ไปซื้อแก๊สซื้อข้าวสารมาเป็นกระสอบอะไรมาไว้
อ๋อ มีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมทำจุดนี้มา13 ปีเพิ่งมาเจอตรงนี้ผมดีใจมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วผมไม่ได้มาเพราะว่าโหอาหารเลิศรสร้านใหญ่โตนะฮะแบบว่านี่ดูสิครับผัดซีอิ๊วทางภาคใต้คล้ายๆหมี่ซั่วหมี่สปัมนี่นะฮะอันนี้10 บาทนะอันนี้ร้านหน้าทะเลแพงที่สุดของร้านนี้เลย25อันนี้กะเพรา10 บาทใส่ไข่5 บาทเป็น15 บาทโอ้โห ลองดีกว่า ครั้งนี้มาชิมไม่ได้แบบโอ้โหอร่อยอย่างนี้ผมว่าคือไม่ได้ขี้ริ้วกิเลสกว่าอาหารตามสั่งทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ10 บาทอะ ทั้งโต๊ะเนี่ยนะผมจ่ายแบงค์50ไปนะอันนี้10 บาทอันนี้25อันนี้15 15รวมกันเนี่ย50 บาทโอ้โหตาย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  แถมรสชาตินะผมว่าอร่อยกว่าร้านอาหารตามสั่งข้างทางบางร้านที่เราเคยกินด้วย มาได้ร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สี่แยกสากลางแล้วก็ตรงมาถนนทุ่งแย้โพธิ์เสด็จครับ
มาเลยครับร้านลุงนี้จะอยู่ระหว่างทางตรงนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าผมมาเยี่ยมแล้วนะครับ
ครับ จ้า
ขอบคุณนะครับที่คืนความสุขให้คนไทยด้วยอาหารราคาถูกแบบนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งช่วงโชควิ่งชนโคโนโบตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน
สวัสดีครับพี่ยง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมแวะมาวีระเวชภัณฑ์นะครับลาดพร้าวสะพาน2พี่ยงและสะพาน3อยู่ไหนอ่ะ
อยู่สาทรค่ะ
รู้ด้วยว่าสะพาน3อยู่สาทรพี่แต่ว่าแถวนี้ผมมายืนรอรถเนี่ยรอนานนานนะ
แล้วพี่รอรถอะไรคะ
ผมก็รอลดความอ้วนนะดิ ล้อเล่นว่าจะมาให้แนะนำยาลดความอ้วนมีไหมฮะ
อ๋อพี่ไม่ต้องรถห่างหุ่นอย่างพี่ไปเชิญร้านดูเลยค่ะ
อ๋อไปกินต่อเลยเหรอฮะแหมเอาไม่ลดก็ไม่ลดแต่ก่อนไปนี่ผมมีเกมเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันลุ้น
ค่ะ
1,000 สนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
รับโชคให้ทันนะ
ค่ะ
เฮฮาปาจิงโกะกับโบตันกติกาง่ายๆนะครับผมมีมิ้นบอลจำนวน50
ค่ะ
ลูกนะครับ
ค่ะ
เลือกรูไหนเทลงรูนั้นครับลงโลโก้โบตันนะครับมากสุดรับไป 1,000 นะครับถ้าลง500มากสุดรับไป500นะครับถ้าเกิดลง100ก็รับไป100นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมไหมพี่ยง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเทเลยชอบรูไหนเทเลยค่อยๆนะครับค่อยๆปั๊บปั๊บไปแล้วครับไปแล้วครับเทเลยเทเลยเทเลยโอ้โหลงมาแนะครับพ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 ับโอ้โห100เดียวครับอ้าวรับไปเลยครับ gift set จากโบตันพร้อม100 บาท ลูกชิ้นดวงอร่อยมากเลยนะฮะอยู่ปากซอยลาดพร้าว 49 นะครับดวงดีก็ได้กินดวงไม่ดีลูกชิ้นหมดอดนะจ๊ะคอก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามพลาดเลยนะครับโชควิ่งชนคนโอโบตันปี 58 แจกน้ำใจให้เป็นล้านแจกไม่อั้นทุกเดือนนะครับเดือนละ58 รางวัลทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำ iPhone 6 รีบส่งเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปี 58 แจกหนำใจให้เป็นล้าน